สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะทุกคนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเราจะมาดูหมูเด้ง ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าโซนสัตว์ แล้วก็น้ำเข้ามาในราคา 100 บาทจาก 200 บาท 200 บาทก็คือราคาผู้ใหญ่ปกติ แล้วก็ราคารถอีก 80 บาท ราคารถยนต์นะคะ รถยนต์อีก 80 บาท ก็จะเป็น 480 แต่ว่าได้ส่วนลด AIS อ่ะ คนละ 50% ครึ่งๆก็100ก็ทั้งหมดก็ 280 หนูพูดงงไหม
ก็ค่าเข้าผู้ใหญ่ลดคน
ลด 50%
ลด 50%
ถ้าใช้ AIS แล้วเขาก็จะให้อันนี้มาเป็นโซนสวนสัตว์ แล้วก็ตารางต่างๆ ตารางในการแสดงต่างๆ ตอนนี้เราจะมาดูหมูเด้งกัน
ใช่
ไม่รู้เลิกคิดไปยังแต่ว่า
น่าจะเริ่มฮิตไปแล้วแต่พาทุกคนมาดู
แต่ ไม่ใช่ยังฮิตอยู่ อันนี้คนยังเต็มอยู่เลย ที่จอดรถยังเต็มอยู่เลยในตอนนี้ เหมือนทุกคนก็แต่ว่าช่วงแรกๆก็จะหนาๆกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะบางลงเพราะว่า
ตอนแรกที่รถติดออกไปถึงข้างหน้าเลยไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วตอนนี้เหมือนเขาจะทำอะไรนะพวกวิดีโออะไรเงี้ยถ่ายทอดหมูเด้งอะไรเงี้ยคนก็เลยไม่ค่อยเอ้ย
อันนี้เด้งป่ะ
ก็ลิง อันนี้โอ้ยอันนี้เนี่ยมองหน้าหาเรื่องอยู่
อันนี้สวนสัตว์เปิดจริง
เปิดจริง
เปิดก่อนทางเข้าแล้ว
คนเยอะมาก หาที่จอดรถน้ำกับพี่เกณฑ์ใช้เวลาประมาณ10 นาทีรอรถออกนะ
มันมี ที่เช่าพวกรถเกิงรถกอล์ฟอะไรด้วยนะตรงนู้นแต่พวกผมจะนั่งรถประจำทาง
ใช่ ใช่ นี่พอเราเข้ามาเราก็มานี่ก่อน แล้วเราก็จะต้องไปเหมือนเช่ารถถ้าจะไม่ผิด น่าจะ35 บาทมั้ง คนยังเยอะแบบแน่นอยู่เลยหมูเด้งหนูจะได้ดูไหมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นจุดบริการรถตรงนี้ป่ะ
ซื้อตั๋ว
นี่แต่เหมือนเราเคยมาตรงนี้ อันนี้ปะ
ซื้อตั๋ว
อันนี้ซื้อตั๋วรถไอ้นี่ยังไงอะคะ
รถรางเหรอครับ
ใช่ค่ะ
รถรางนี่ห้องกระจกนี้ครับ
อ๋อโอเคค่ะค่ะรถรางอยู่ตรงนี้ ตรงนี้
ใช่
อ๋อ ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ นี่เราได้มาแล้วนะคะ เป็นเหมือนที่เขาเรียกว่าอะไร
ใส่แขนนะ
ใส่แขน
ข้อมือ
ไปแล้ว
แล้วก็รถรางก็จะเป็นแบบนู้น
เข้าไปแล้ว
นู่นนู่นนู่นเขาชี้แล้ว
นี่แปลว่าเราก็ต้องจุดก็อยู่ตรงนี้
ใช่
เนี่ยรถกอล์ฟแต่รถรางก็ถึงแล้วเราก็เลย
ใช่รถรางเราก็นั่งไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเราลงสถานีไหนรถรางก็จะไปต่อแล้วเราก็รอ่ขึ้นคันถัดไปนะครับทุกคน
ใช่ได้ดูด้วย ใช ใช่นี่มันใช่ตัวเมื่อกี้วะ
หน้าเหมือนกันหมดเลย
มัน
ไปขึ้นรถรางกันฟ้า
นะครับเฮ้ยเดี๋ยวใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อน เหมือนครั้งที่แล้วเรา ใส่กันยังไงอะคะ ใส่ยังไงอะตัว
ดูความสามารถนะครับ
อ๋อ ต้องนี่เหรอ นี่
ความสามารถ
โถเอ้
ถือ
ย
ความสามารถ่
นี ยากแหละเดี๋ยวก่อนนะ
ก็เอาข้างสติกเกอร์มาแปะ
ใช่ ฟ้าบนี่ น่ารักอะน่ารักแล้วแค่นี้พี่เกณฑ์ใส่ว่าเดี๋ยวไปเจอกันกับหมูเด้งไม่เราจะให้ดูรอบๆเราจะไม่ลงสถานีไหนแต่เราจะลงสถานีหมูเด้งนี่ไงพี่รถล่างมาแล้ว
สถานีมาแล้ว มานั่งข้างหลังไหมระวังรถออกมาอีก
มานะ
นั่งข้างๆข้างหน้า
ข้างหลังเหรอข้างหลังเนาะ
ข้างซ้ายอ่ะ
มาแล้วค่ะทุกคน
รถรางเราเริ่มออกกันแล้ว
แล้ว ใช่ เราจะถ่ายแบบ ซูมๆให้ดูนี่มันจะมีแต่ละโซนและใหญ่ด้วย
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนอ่ะ
โซนเอเหรอตัวไม่ใช่
แล้วก็
โซน
ตอนนี้ก็เป็นโซนที่1หรือว่าเส้นทางสายสีเขียวแล้ว
นี่ไง นี่ค่ะเส้นทางสายสีเขียวนี่ค่ะ
จะมีทั้งหมด 9 สถานีนะที่เราได้ซื้อตั๋วขึ้นรถแล้วลงได้ทุกจุดขึ้นฟรีทุก
เราก็จะนั่งรถยาวๆไปเลยนะครับเพราะเราจะ
แต่ว่ารถไม่ได้รอ
ใช่
ไปดูหมูเด้ง
วนไปเรื่อยๆ
ใช่ แต่ดำจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ
ด้านขวาไอ้นี่โหนกิ่งไม้อยู่กิบบอนชะนีนั่นเอง
เอ้ย ไหนเอ่ยนี่
เอ้า ทำไมเขา สัตว์ถ่ายรูปสัตว์ใช้โทรศัพท์ได้ด้วยอ่ะ
หายไปแล้ว ไวมากทุกคน
กงรถก็ ดูป้ายราคาได้เห็นปะ
ครับตัวนี้จะมีทั้งหมด 4เกาะ4สายพันธุ์นะชะนีเนี่ยเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่มีน้ำล้อมไว้ก็ไม่กล้าออกมาแล้ว
ไม่เห็นครับ เพื่อนๆจะได้ยินพี่เขาพูดไหม
นี่ไงมันมีคัน500กับ700ไม่ต้องถ่ายหรอกมันไกล
อันนี้คัน500กับ700นี่นะคะเหมือนแบบถ้าสมมติ เรามาอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็จะอธิบายให้เราฟังว่ามีอะไรบ้าง
ถัดมาครับตรงนี้ก็เป็น ส่วนของละมั่งนั่นเองครับ
ละมั่งเนี่ยอันนี้ละมั่งสามารถลงไปได้
มันต่างไง
ไปอาหารได้นะจ๊ะ นี่ไงจุดโมเด้งอยู่ตรงนี้ปะ
เพนกวินยังอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ย ดูกันได้ไม่ต้องเสียตังค์ครับ มีเยอะเลยแล้วก็ไปถ่ายรูปได้อย่างใกล้ชิด ประมาณ50ตัว พอดูเสร็จแล้วเดินไปซ้ายมือมีงูอนาคอนด้าหนูยักษ์คาปิบาร่าตัวกินมดยักษ์ด้วยนะครับ
ทุกคนเราลงมาแล้วนะคะไวมาก
ดีนะ ดีนะเขาถาม
ใช่เพราะว่าหนูเห็นคำว่าฮิปโปมันไม่แน่ใจพี่เขาไม่ได้บอกแต่ว่าพี่เขาบอกแค่ว่ามีแพนกวินตรงนี้แล้วก็เหมือนอะไรนะ
ฮิปโป งูอนาคอนด้า
งูอนาคอนดา แต่ว่าทุกคนก็ลงมาตรงนี้ได้จุดนี้จะไปดูหมูเด้งกัน หมูเด้ง
ฮิปโป
นี่ก็จะมีป้ายแบบนี้เลย ยังไง นี่
มาหมูเด้ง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 
นี่ไงทุกคนเมื่อกี้เราดูผิดนะคะ จริงๆคือพี่เขาก็จะมาจอดลงตรงนี้เราก็ลงตรงนี้ได้เลยนะ คนยังเยอะอยู่เลย นี่คือเฮ้ยคาปิบาร่าพี่เกณฑ์ คาปิบาร่า ดูน้อง นี่ค่ะทุกคน น่ารักมากอันนี้ก็สามารถให้อาหารได้นะคะทุกคน อุ้ย กระโดดอะเมื่อกี้ ไปดูหมูเด้งกัน นู่นสรุปคือเราเดินค่ะจริงๆพี่เขาจอดให้เรานะคะทุกคน
ได้เข้าทางนี้ก็ได
เหรอ้ เอาทางนั้นก็ได้ ดูจ้าใครบอกไม่ยังไม่ฮิต ทุกคน ของแท้แล้ว
ได้กลิ่นอายของความเป็นหมูเด้ง
เราจะต้องเจอใครก่อน
เฮ้ยฮิปโปจมน้ำ
นอนอยู่ นู่น อันนี้เขามีชื่อบอกไหมอะ อันนี้น่าจะคนละสายพันธุ์ใช่ปะ
อะไร ตัวใหญ่เฉยๆเปล่า
ไม่ใช่เห็นว่ามีอะไรนะ มีพ่อแม่แล้วก็พี่หมูเด้งแต่หนูไม่รู้ว่าอันไหนอะ อันนี้คือกำลังนอนแล้วก็กำลังดูที่น่ารักอะดูดินอนท่าแป๋วมากเลยตัว มันกำลังกินอย่างใหญ่อร่อยอร่อย ไปดูหมูเด้งกัน ทุกคนเมื่อกี้เราเดินมาที่ให้ดูฝั่งนี้ใช่แต่ว่าฝั่งเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่มะลิหรือเปล่า ตัวใหญ่มากอะใหญ่มากเลยอะ
ไม่น่าใช่หรอก
แต่ว่าเหมือนเขาเขียนว่าแม่มะลิข้างหน้าแต่ไม่แน่ใจว่าอันไหนแต่อันนี้คือตัวใหญ่มากอะ
ลำบากเลย ก็ทุกตัวคือแม่มารีหมดเลย
ตัวใหญ่มาก ไปดูกัน นี่ครูคนเขากำลังต่อแถวอยู่นะคะ
เราตามหาเด้งกันเลย
เขาก็จะต่อแถวกันเข้าคิวกันแบบนี้ ก็เดินทยอยเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะมีต่างชาติเยอะอยู่นะ เราจะได้ดูกี่นาทีเห็นเขาบอกว่ามีจำกัดเวลารอบดูด้วย ตามเข้ามาตามเข้ามาพี่เอ็นชูให้ทุกคนดูดิ ยาวมาก
อ๋อ
ป้า อันนี้น่าจะเป็นหมูตุ๋นพี่หมูเด้งปะ อันนี้ก็คือแบบอ๋อเดินเข้าได้เลยเหรอ
ใช่เป็นรอบ
อันนี้คนยังเยอะอยู่เลยนะทุกคน นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วคนก็จะมารอดูกันตรงนี้ นี่พ่อแล้วก็น้อง เฮ้ยน้องนอน น้องนอนแล้ว ดูน้องนอน เอ้ยลุกแล้ว ทุกคนอันนี้หมูเด้ง แล้วก็แม่ อันกำลังกินอยู่เหมือนตอนเช้าอ่ะเวลาประมาณ 8 โมงอ่ะ
เหมือนพอตัวจริง
คือคนเหมือนคนบอกว่าน้องอ่ะ หลังจาก8โมงอาจจะนอนแต่เรามาบ่าย 2นะคะทุกคนน้องก็เริ่มตื่นแล้วก็มากินละมั้ง น่ารักมาก หมูเด้งเป็นพันธุ์เล็กๆอ่ะ
เออตอนแรกไม่คิดว่ามันจะน่ารักว่ะ
น่ารักอะตุนน่ารัก
ถ่ายเติร์ด
น่ารัก
หมูเด้งหันมาหน่อย
น่ารักมากเออแต่เหมือนว่าเขาจับเวลา5นาทีในการดูนะคะทุกคน
ใช่
หมูเด้งหันมาหน่อย นี่แต่ว่าพี่ๆพนักงานบอกว่าให้ไปดูข้างบนจะได้เห็นชัดๆนะคะ นี่ไงหันหน้าแล้ว โหน่ารักมาก
เห็นหน้าหมูเด้ง
ดูดิ เฮ้ยหน้าเขาเหมือนแม่อยู่นะ
แม่มาตรงนี้หน่อย
โอ้ยน่ารัก
แม่จ๋า แม่จ๋าหนูเจอแล้ว
อุ้ย หยุดอะไรอ่ะ โอ้ โห น่ารักอะ คือเราจะพยายามใช้เวลาตรงนี้ให้เยอะที่สุด ในการดูน้อง ฮิปโปเขากินไอ้นี่เหรอ หนูเด้งให้ดูหน่อยได้เปล่า อยากให้เด้งให้ดูหน่อย พี่เกณฑ์ถ่ายโทรศัพท์หน่อยค่ะ ตัวเปียกมากจริงๆ อันนี้แม่น่าจะใหญ่สุดแล้วล่ะมั้ง พ่อใหญ่กว่า แต่เมื่อกี้คือที่เราเห็นข้างหน้าพันธุ์ก็จะใหญ่กว่าเลย อันนั้นคือพันธุ์ฮิปโป แบบ ปกติเหรอ แต่นี่คือฮิปโปแคระ
น่ารักว่ะ
เออ น่ารัก เฮ้ยดูกินดิ เฮ้ย
น่าหยุด
หยุดมองเลยนะ ทุกคนเขาก็จะแบบหมดเวลาแล้ว แบบ5นาทีครบ5นาทีก็จะแบบหมดแล้วนะคะ
กดจะมัดแขะ
ลูกไหมเดี๋ยวหมดเวลายังไม่ได้ดูสัตว์ตัวอื่น
ยีราฟมากินต้นไม้นะคะทุกคน ไม่ คนยื่นให้ไม่กินเหรอ
ยินดีครับ
กินในต้นไม้คนยื่นให้ไม่กินทำไมอ่ะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็เป็นยีราฟแล้วก็น่าจะนกกระจอกเทศอยู่ด้วยกันนะคะ
มีลิงด้วย
แล้วก็มีลิง เหมือนลิงจะแบบอยู่กับทุกที่ กับทุกตัวจริงๆ ไปเราไปดูต่อว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนใกล้ๆกันนะคะ พอจากมาจากหมูเด้งปุ๊บยีราฟปุ๊บก็จะมีพวกแบบว่า เสืออย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ย น่าจะนอนอยู่ มีตัวเดียว
มันไม่ออกมา
เหมือนตรงนั้นเป็นที่นอนอะแบบร่มๆแต่ตรงอื่นไม่ร่มก็เลยไม่นอนน่าใช่ แล้วเหมือนทุกที่เขาก็จะแบบว่า ทำน้ำกั้นเพราะว่าเหมือนเพื่อให้ เขาไม่กล้าออกมา เหมือนให้กลัวน้ำอะไรอย่างงี้มั้ง อ๋อแล้วก็จะมีปลา
ตัวกระเสืออะไรน่ากลัวกัน
หนูแหละ ถ้าหมายถ้าตัว ปะ แล้วเราต้องรอขึ้นรถรางนะคะทุกคนว่าเราจะไปเจอกับอะไรกันต่อ น่าจะอยู่แค่แบบ ในโซนนี้แล้วกัน โซน A เพราะว่าเหมือนโซนชมพูอ่ะ เออไม่ใช่โซน A โซนโซนหนึ่ง โซนหนึ่งก็จะเป็นสัตว์ทั่วไปแต่ถ้าอะไรนะ แต่ถ้าเป็นพวกสีชมพูอ่ะ
ต้องขี่รถเข้าไปเองไหม
ขี่รถแต่ว่ามันจะเคยขี่อยู่มันก็จะขึ้นไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น แล้วก็ไอ้พวกนี้มันจะเป็นจุดแบบว่ารอรถราง จุดรอรถรางแล้วก็จุด ซื้อของซื้ออาหารกินได้ ใช่ เดี๋ยวรอรถรางมาแล้วก็ จะไปดูอะไรกันต่อ ดีไม่รู้เหมือนกันเจออะไรก็เราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนพอเรา วาร์ปมามันก็จะเป็นกรงนกนะคะกรงนกใหญ่ มีนกทุกสายพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้
จะบอกว่านะ
<laughs> ก็น่าจะไม่ใช่ เฮ้ยเหมือนครั้งที่แล้วไม่เคยเข้านะอันเนี้ย เหมือนแบบเขาทำเป็นที่ครอบฝั่งนู้นอะใหญ่มากเลยอะ หลังจากเสือแล้วก็นกเลยมีลิงก่อนแล้วก็มีนก ใช่ค่ะ ไป นี่เข้าไปเฮ้ยทำไมใหญ่จังเลยอะนี่มีเวลาเปิดปิดด้วย อันนี้เปิดยังไง โอเค อันนี้อะไรนกเหรอ <laughs> นกหรืออะไร หรือว่าไอ้นี่เหรอไอ้ อ๋อก็
เนี่ย ตัวประจำชื่อ
นกเหรอ นกอะไรอ่ะ
นี่ไงกรงนกใหญ่จะมีนี่ตามนี้แหละ
ว่าแต่เป็นไก่ เมื่อกี้อาจจะเป็นไก่หรือเปล่า ไก่ด้วยนกด้วยไม่ได้มีนกอย่างเดียว เมื่อกี้ก็เป็นไก่
ไก่ปลา
ใช่ไปทุกคน เดินกัน อาจจะไม่ครบทั้งสวนสัตว์เพราะมันใหญ่เกินไป เราควรจะไปทางไหนอะ
เดินทางไหน
นี่ นกไหนไม่เห็นมี ไม่เขาทำเป็นรวมๆกันค่ะ เราไม่รู้ นี่ไงชื่อหรือเปล่า นก ลุมภูขาวหรือเปล่า เนี่ยสีขาวนั่นนะเห็นปะ ใช่
เออใช่
ภูข้าวหรือภูขาวมองไม่
นกลุมภูเขา
ไป นี่
ทำไมเราไม่มีที่ผัดอยู่ในหัวบ้างเดินเจออย่างนี้เฮ้ยอันนั้นนี่
ไม่ นี่ ไอ้นกไล่นกยุงเหรอไม่ใช่มั้ง แต่ว่ารูปสวยนะไม่เคยเห็นสีขาวเลยอะ คล้ายๆนกยุงนะพี่เกณฑ์ น่าจะใช่น่าจะพันธุ์เดียวกับนกยุงหรือว่า ลองเขาน่าจะแบบแผ่อะถ้าแผ่ได้นี่เลยนี่นกแก้ว นกเอี้ยงไม่ใช่ มีแค่นี้แหละที่รู้จัก <laughs> เป็นแบบดงแบบอุ้ยมีน้ำตกด้วยเขาทำหมอทำน้ำตก เอาดีๆไม่ใช่เล่นๆแล้ว นี่เมื่อกี้เจอ ไม่ใช่ตัวเนี้ย นี่แหละทุกคน ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้โอ๊ยสะดุด ซูมให้ทุกคนดู มีลุงกินน้ำด้วย นี่
มองเห็นไหมในกล้องจะเห็นเหรอ
เห็นปะลองซูมให้เพื่อนๆดูดิถ้าไม่เห็นก็คือมีลุงกินน้ำอยู่ น้ำตกจำลอง
จะอยู่ตรง
ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ดี
มองด้วยตาเปล่า
นี่ไง
ไม่มองตาเปล่าเห็นแต่มองด้วยกล้องไม่เห็น
อ๋อโอเค เราไปอย่างอื่นดีกว่าเพราะเรา อยากมาชื่นชมเฉยๆทุกคนเรามาจอดตรงช้างนะคะ จริงๆอ่ะ เราก็ควรลงเป็นจุดๆแหละแต่ว่าเราไปลงที่หมูเด้งพอไปลงที่หมูเด้งอ่ะมันก็เลยไม่ครบตามโซน A ใช่ไหมเอ้ยโซน A แก โซนอะไรโซนหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป เดินแล้วก็ทยอยเก็บ โซน A ได้ ให้ได้เยอะที่สุด นี่ เฮ้ยหนูว่า เหมือนเขาแก่แล้วเนอะ เพราะเขามีขนตรงเนี้ย เพราะว่าถ้าเด็กก็น่าจะไม่มีขนตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ยมีทำอย่างนี้ได้ด้วยนะมีถ่ายรูปได้ด้วยนะ ถ่ายรูปไหม เมื่อกี้น้ำไปถ่ายรูปมาแหละแต่ไม่ได้อัดวิดีโอ แต่น้องน่ารักอะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเดินเข้าไปก็จะเป็นช้างเหมือนกัน แต่เฮ้ยทำไมตรงนี้ มีแค่ตัวเดียว แล้วมีสองตัว ก็จะมีจุดให้อาหาร น้องๆนะคะ แวะไปดูก่อน นี่เห็นไหมอุ๊ยอะไรอะ ดู มีอะ มีอีกแยะ เจ้าจ๋ออะเจ้าจ๋อมีทุกที่เลย นี่ค่ะ ว้าย น่าเขานอนเหรอพี่เกณฑ์ นู่นน่ะ เขานอนปะ อุ้ยแล้วก็มีอันนู้นน่ะเป็นงาเลยอ่ะ อันนู้นงาเลยอ่ะเห็นไหม เนี่ย ไฮโอ อันนู้นอ่ะตัวนู้นอ่ะ งาช้าง อุ้ยอยากซื้อไหม ซื้อไหม ขอดูหน่อย เสียดายเสียใจด้วยค่ะเราลืมพกเงินสดไปต่อ เรามาที่สถานีแพนกวิน น้องกำลังโชว์พอดีแต่ว่าคนเยอะแล้วไม่รู้จะเห็นไหมอ่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยจ้า น้องจะมาแสดงโชว์
จะทำหน้าที่ในการฟักไข่นะครับ ใช้ระยะเวลา 38 ถึง 45 วันนะครับ ก็จะฟักออกมาเป็นตัวลูกน้อยนั่นเองนะครับพ่อกับแม่นะครับจะทำหน้าที่สลับสับเปลี่ยนนะครับการออกไปหาอาหารนะครับที่บริเวณด้านนอกของรังนะครับ
ทุกคนคนเยอะมากเป็นกิจกรรมการป้อนอาหารเพนกวินนะคะทุกคนก็จะชุดละ50 บาท เราก็จะแบบป้อนได้ทุกตัวถ้ามันไม่หมดก็ป้อนได้ทุกตัว ก็ประมาณนี้แหละแล้วเมื่อกี้ที่เราลงไปใช่ไหมตรงฮิปโปใช่ไหมที่เราลงตรงนี้ใช่ปะฮิปโปก็จะอยู่ตรงนี้เลย คนเยอะมากเลยนะเหมือนเขาจะมีตารางเวลาในการโชว์อะไรเงี้ยแต่ละที่ที่บอกไปนะคะ น่าจะ มันน่าจะแค่นี้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไร โซน ใช่โซนหนึ่งมัน ใช่โซนหนึ่งมันก็ประมาณนี้เฮ้ย ตัว
ตัวอะไรชะนีเนี่ย
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ข้างห้าสี ข้างห้าสีมันเหมือนโซนเอมันก็ประมาณนี้แหละ อุ้ยพอมีคนมาแล้วหันหน้าหนีเลยอ่ะ เมื่อกี้ยังหันหน้ามาอยู่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค ทุกคนคือมันหมดแล้วในโซนนี้นะคะ ใช่ไหม เพราะว่า ไอ้พวกที่เราขับรถมาก่อนจะถึงหมูเด้งอ่ะมันก็มีแค่พวกลิงแล้วก็ อะไรนะ ที่เหมือนกวางอ่ะเรียกว่าอะไรนะ เก้งเออใช่เหรอ
เก้ง
ใช่เหรอ ลืมแล้วความรู้ทั้งหมดไม่ได้มีอะไรเลย ต้องการหาหมูเด้งอย่างเดียว ก็ประมาณนี้เพราะมันเหมือนโซน A มันมีแค่นี้แล้วก็ โซนหนึ่งโซน A อะไรล่ะโซนหนึ่งอย่างเงี้ยหนูแล้วก็เป็นที่สีเขียวมันก็จะประมาณนี้ส่วนชมพูแล้วก็สามารถขับขึ้นไปได้แล้วก็จะมีสีเหลืองน่าจะเป็นพวกเซเว่นอะไรเงี้ยเออนั่นแหละสีเหลือง โอเคทุกคนค่ะทุกคนคะก็จบไปแล้วกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะทุกคนที่ชลบุรีก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็น้ำก็จะอยู่ตรงโซนหนึ่งนะคะทุกคนโซนหนึ่งก็จะมีสัตว์ประมาณนี้แหละ ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากเช่ารถก็รถรางก็เช่าได้คนละ35 บาทนะคะทุกคนเขาก็จะพาจอดทุกจุดที่มีสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถลงไปได้แล้วเขาก็จะมีพวกอาหารน้ำดื่มในแต่ละจุดที่รอรถอย่างเงี้ยนะคะ จากที่ดูก็คงประมาณนี้แหละเพราะว่าพวกลิงอะไรเงี้ยก็เราไม่ได้ดูนะคะ พวกเหมือนถ้ามันสัตว์ใหญ่ๆอ่ะไม่แน่ใจน่าจะอยู่ตรงนู้นปะ
ใช่โซนสองที่ต้องขับรถไป
ใช่สีชมพู
รถ ถ้าใครเช่ารถกอล์ฟก็ขี่ขึ้นไปได้นะ
ได้ค่ะ ถ้าใครเอารถยนต์มาก็ขี่ไปได้แบบพวกน้ำมาสามารถขี่รถยนต์ไปได้แต่ว่า เราน่าจะไม่ขึ้นก็เพราะว่าจะพาทุกคนมาดูแค่หมูเด้งเนาะ มาดูว่าอัปเดตว่าหมูเด้งวิถีชีวิตเป็นยังไงในปลายเดือนธันวา67นี้เพราะว่าน้องดังมาตั้งแต่ต้นปีแล้วตอนนี้ก็แบบ ปลายปีแล้วน้องก็ยังมีคนลุมล้อมอยู่เลยคนยังมาหาอยู่เลยพ่อแม่ก็คือแบบ ทุกคนต้องการมาหาหมูเด้งพ่อแม่ก็จะพาเด็กๆอ่ะมาสวนสัตว์กันวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย